สำหรับศพนะคะของแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากสงครามในอิสราเอล ซึ่งล็อตแรก แปด คนถูกส่งกลับมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะประกอบพิธีทางศาสนา เมื่อวานนี้ก็มีการจัดพิธีฌาปนกิจศพแรกไปแล้วนะคะที่จังหวัดนครราชสีมา ส่วนวันนี้ก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพของแรงงานชาวไทยชาวจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะ อย่างบรรยากาศที่เห็นนี้นะคะก็เป็นภาพงานศพของนายพงษ์พัฒน์สุชาติอายุ ยี่สิบเก้า ปี ชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ญาติเนี่ยนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่ สิบเจ็ด บ้านกระแชงเมืองใหม่ ตำบลกระแชง อำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็จัดพิธีทางศาสนาสวดพระอภิธรรมศพตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ก็จัดพิธีสวดกัน สาม คืนด้วยกัน วันนี้ก็จะมีพิธีฌาปนกิจที่วัดพระใหญ่ ตำบลกระแชง ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะก็มีพิธีฌาปนกิจศพของนายพงศธรขุนศรีหนึ่งในแปดแรงงานไทยชาวจังหวัดนครราชสีมาที่จังหวัดหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็มีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานและมีตัวแทนจากส่วนราชการภายในจังหวัดนครราชสีมาและอำเภอเฉลิมพระเกียรติตลอดจนตลอดจนผู้นำชุมชนและชาวบ้านตำบลหนองยางเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากท่ามกลางบรรยากาศด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวแล้วก็วันนี้มีรายงานบอกนะคะว่าที่จังหวัดขอนแก่นก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพแรงงานไทยสองศพด้วยค่ะ